ว่าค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 ่าแค่เขาผลิตนะแค่เขาผลิตนะเขาจะได้สามสิบล้านบาทลง
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาตัวแทนชาวสวนยางพาราจังหวัดศรีสะเกษชุมนุมบริเวณถนนโชคชัยเดชอุดมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมยื่นหนังสือผ่านนายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อเรียกร้องให้มีการเปิดโรงงานแปรรูปยางพาราในพื้นที่เพราะเห็นว่าก่อสร้างเสร็จมานานแล้วแต่ยังไม่รับซื้อผลผลิตของเกษตรกรได้ นายภาคภูเบศรพวงมาลีตัวแทนเกษตรกรบ้านซำเบงหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษณ์บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเปิดโรงงานผลิตยางแผ่นในพื้นที่ให้เร็วที่สุดพร้อมตรวจสอบกระบวนการทำงานขององค์การสวนยางจังหวัดศรีสะเกษที่อ้างว่าโรงงานแปรรูปยางพาราในพื้นที่ไม่ได้มาตรฐานจึงไม่สามารถเปิดดำเนินการได้ เพราะขณะนี้เกษตรกรชาวสวนยางกำลังเดือดร้อนเนื่องจากไม่สามารถนำยางไปขายให้กับโรงงานเอกชนในพื้นที่ได้เพราะว่าโรงงานแจ้งว่าได้รับซื้อยางพารามาเต็มแล้วและยังไม่มีกำหนดว่าจะรับซื้ออีกเมื่อไหร่จึงหวังอยากให้ทางโรงงานของรัฐบาลจะช่วยรับซื้อเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้
โรงงานปิดมันก็แย่กับกับชาวไร่ครับผมเพราะว่าราคามันก็ตกต่ำ ราคามันตกต่ำแล้วไปขายที่อื่นมันก็ไม่ได้ราคามันขายโรงงานนี้โรงงานนี้มันเป็นของภาษีของรัฐ ภาษีของประชาชนทุกคน
ขณะที่นายสร้างสรรค์เพชรสุ่มผู้อำนวยการฝ่ายโรงงานสี่จังหวัดศรีสะเกษระบุถึงปัญหาร้องเรียนว่าจะเร่งนำข้อเรียกร้องของเกษตรกรเข้าที่ประชุมเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือพร้อมระบุว่าโรงงานยังไม่สามารถเดินเครื่องได้เพราะยังเหลือขั้นตอนการส่งมอบโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนพฤษภาคมจึงจะสามารถเปิดรับซื้อยางพาราของเกษตรกรได้
ท่านผู้ชมคะกรณีของการร้องเรียนให้โรงงานแปรรูปยางที่จังหวัดศรีสะเกษเปิดทำการนะคะเรื่องนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันสามท่านค่ะท่านแรกนะคะก็เป็นคุณภาคภูเบศรพวงมาลีประธานกลุ่มกลุ่มยางพาราบ้านชำเพ็งนะคะบ้านสำเพ็งหมู่สิบสี่นะคะท่านที่สองคุณวัฒนาบุญเฟืองเกษตรกรผู้ปลูกยางที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะและท่านที่สามค่ะก็คือท่านผอชนะชัยเปล่งสิริวัฒน์นะคะผู้อำนวยการองค์การสวนยางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอันดับแรกต้องให้ตัวแทนภาคประชาชนพูดก่อนเนาะท่านผอคุณภาคภูเบศรทุกวันนี้นี่ ยางขายอยู่กิโลเท่าไหร่ทุกวันนี้
ยางทุกวันนี้ประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบสองบาทครับผม
นี่คือเป็นยาง
ยางสดครับผม
ยางสดนะคะ
ครับผม
ถือว่าเป็นราคาต่ำสุดตั้งแต่เราเคยปลูกยางมาไหมหรือว่าเคยมีต่ำกว่านี้คะ
ต่ำกว่านี้ก็ปีที่ผ่านมาน้ำท่วมโลละยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าบาท
อ่า อันนั้นด้วยน้ำท่วม
โดนน้ำท่วมครับผม
อืมแต่ปีนี้ไม่ท่วมแล้ว
ไม่ท่วมแล้วครับผม
ราคาก็เลยขึ้นมาสามสิบเอ็ดบาทโดยประมาณ
ครับครับผม
ดีไหม
ไม่ดีครับผม
ยังไม่พอ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะที่ราคาเคยดีๆอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาดีตอนต้นปีมันประมาณหกสิบกว่าบาทครับผมหกสิบกว่าบาท
ต้นปีนี้คะ
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ
กับหน้าพฤษภาเนี่ยครับพฤษภาจะถึงเนี่ย มันจะประมาณห้าสิบกว่าบาทถึงหกสิบบาท
เมื่อปีที่แล้ว
นี่ครับเมื่อปีที่แล้วนะ
แต่ตอนนี้โอ้โหสามสิบเอ็ดบาทเลยเหรอคะ
ครับผม
ต่ำลงไปเยอะเหมือนกันนะตั้งยี่สิบกว่าบาทต่อกิโล
สามสิบเอ็ดบาทเนี่ยยางร้อยโลเขาซื้อซื้อถึงไม่ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยางร้อยโลซื้อซื้อแค่ได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จากร้อยโลเหลือสี่สิบโล
ที่เขาคัดแล้วอืม
ครับมันเกินไป
ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาว ชาวชาวสวนยางนี่ต้องรับ ผลน่ะนะคะคราวนี้ถามในส่วนของคุณวัฒนานะคะพื้นที่เรานี่คนที่เขาไปรับซื้อยางเนี่ยมีจากที่ไหนบ้าง
ม
มีหน่วยีงานไหนบ้าง
หน่วยงานที่รับซื้อจากสุราษฎร์จากนครศรีธรรมราช
ค่ะ อ่า
แล้วก็จากพัทลุง
สามจังหวัดหลักๆที่ศรีสะเกษเรา
ฮะที่ลงไปซื้อนะฮะ ใช่ครับลงไปซื้อก็เขา บางเจ้าก็ไปประมูลเอา
อืมค่ะ
โดยที่กดราคานะฮะราคาไม่มีความเป็นธรรมกับเกษตรกร ฮะคือว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดเดียวราคามันตกต่ำมาก แต่ยางที่อื่นเขาราคาดีมากทั้งๆทที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีโรงงาน ของเราที่กำลังจะผลิตและเป็นโรงงานที่มีคุณภาพที่ผลิตและทำเป็นยางรถยนต์ได้เลย
ก็คือกำลังจะเปิดแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด
นะฮะ กำลังจะเปิดฮะ
อืมค่ะ
คือคือมานี้คือมาเร่งให้ มีการเปิดผลิตเร็วฮะเพราะว่าเกษตรกรจะได้ไม่ต้องไปขายที่ไหน
อืม ค่ะ
และไม่ต้องไปขายให้พ่อค้าคนกลาง
ค่ะที่บอกว่าเขากดราคานี่กดประมาณเท่าไหร่คะขออนุญาต
ก็เหลือถ้าเป็นยางสดก็เหลือราคา บางเจ้าก็สาม สามสิบสามบางเจ้าก็สามสิบสี่
อืม
มันมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
ค่ะ
คือเขาจะไปเปิด ซื้อแต่ละวันอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันตามจุดต่างๆครับ
ค่ะก็ชาวบ้านเราก็ได้มากกว่าบาทหนึ่งเราก็เอาแล้ว
คือ ซื้อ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 เสร็จแล้วก็ไปส่งที่ระยองบ้างไปส่งภาคใต้ก็มีหลายที่ที่ส่งฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังเป็นราคาที่ต่ำกว่าพื้นที่จังหวัดอื่น
ต่ำกว่าครับ
นะคะคราวนี้ประเด็นสำคัญก็คืออยู่ในเรื่องของโรงงาน โรงงานแปรรูปยางเราเห็นก่อสร้างตั้งแต่ปีไหนคุณภาคภูเบศร
ปี ปีห้าสามครับ
ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างปีห้าสาม
เริ่มก่อสร้างเริ่มก่อสร้างปีห้าสามครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้สภาพที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เริ่ม เสร็จแล้วครับผม
เสร็จนานหรือยังคะ
เสร็จต้นในปีที่ผ่านมาครับผมเพราะว่าเขาซื้อยางเริ่มซื้อยางวันที่ หนึ่งมิถุนา
อ๋อโรงงานแห่งนี้เริ่มซื้อยางชาวบ้านหนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนาครับ ครับซื้อยางในโครงการของรัฐพยุงราคานี่แหละหนึ่งมิถุนา
ไม่ใช่ซื้อชาวบ้าน
ซื้อจากเป็น
อ๋อ
คือชาวบ้านยังไม่มีสิทธิ์ขายตอนนั้น
ซื้อจากไอ้กลุ่มเกษตรกรเป็นที่เป็นกลุ่ม
อ๋อ ค่ะ
บางคนก็ตั้งกลุ่มไม่ได้ไม่ขายที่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 ติดโรงงานน่ะ เขาตั้งกลุ่มไม่ได้ก็ไม่ได้ขายให้โรงงานเนาะมันต้องเอาตั้งกลุ่มพวกสหกรณ์พวกกลุ่มสกยอย่างนี้เข้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงจะได้ขาย
ค่ะ
ราษฎรตรงนั้นไม่ได้ขายเลย
ค่ะก็เป็นเงื่อนไขถ้าราษฎรเราจับกลุ่มไม่ได้
ครับ
นะคะคราวนี้ประเด็นปัญหาของพี่น้องที่มาร้องเรียนเราวันนี้ก็คือหนึ่งอยากรู้ว่าทำไมราคายางที่ศรีสะเกษราคามันต่ำพิเศษเลย
ถูกต้อง
นะคะกับสองโรงงานแปรรูปที่รับซื้อยางกันไปตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนปีห้าห้า จนกระทั่งถึงณวันนี้นะคะก็กุมภาพันธ์วันที่ห้าแล้วเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้มีการเปิด เลยใช่ไหมคะ เอาละเรื่องนี้คนที่รู้ดีที่สุดต้องท่านผอ.ชนะชัยแน่นอนอันดับแรกเลยเรื่องราคายาง ที่ศรีสะเกษก่อนเลยค่ะท่าน ทำไมถึงค่อนข้างต่ำขนาดนั้นคะ
เดี๋ยวทำความเข้าใจนิดนึงคือที่เขาพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ร้อยกิโลแล้วเขารับซื้อถึงสี่สิบกิโล จริงๆในภาษาทางที่เราเรียกวงการซื้อขายยางเราเรียกว่าการประเมินค่าเนื้อยางแห้งหรือเราเรียกว่า ดี อาร์ ซี
ค่ะ
นะครับซึ่ง ดี อาร์ ซี เนี่ยนะครับมันที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันใช้ดุลพินิจของคน
อืม
แล้วคนที่บอกว่าเข้าไปซื้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นคนกลางเป็นพ่อค้าคนกลาง
ค่ะ
ซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยในการทำกำไรเนี่ยมันทำกำไรได้สองต่อต่อที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ซื้อในราคาที่ต่ำเช่น
ก็ไปกดราคาชาวบ้าน
ฮะเช่นราคาน้ำยางสดเนี่ยราคา ราคาเขาเรียกน้ำหนักสดเนี่ยนะครับก็ไปบอกว่าสามสิบเอ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาตี ดี อาร์ ซี ก็ตีให้มันต่ำลงมาอีกก็โดนสองเด้ง นี่คือภาคของเกษตรกรที่เป็นปัญหาอยู่นะฮะแต่
อืม
ตัวตัวนี้เนี่ยนะครับ ทางเกษตรกรเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในฐานะของคนที่ไม่มีทางเลี่ยงเพราะว่าไม่รู้จะไปขายใครที่ไหน
อืม
การมีโรงงานของรัฐเนี่ยนะครับก็เกษตรกรก็ฝากความหวังว่า เมื่อเป็นภาครัฐแล้วเนี่ยทุกอย่างก็น่าที่จะ มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่ารัฐเองเนี่ยก็คงไม่เอาเปรียบนะครับ
ยุติธรรม
แล้วก็จริงๆโรงงานที่เราสร้างมาเนี่ยเรามีห้องแลบ ห้องแลบที่เป็นห้องที่ใช้ในแง่ของการประเมินคุณภาพยางแล้วเราใช้ในการประเมินค่า ดี อาร์ ซี อย่างเป็นทางการแล้วเราหวังว่า ตัวห้องแลบนี้จะให้ทางภาคเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสใช้ในกรณีที่ถูกเอาเปรียบนะครับเรื่องนี้ผมเสียดายว่ามันไม่มีข้อมูล ในขึ้นมาถึงผม ผมทราบเพียงแต่ว่าทางเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ได้ขายยางในโครงการ ถ้าผมทราบว่ากรณีมีอย่างนี้เนี่ยนะครับ จริงๆเรายังมีทางออกอีกทางหนึ่งก็คือแม้ว่าโรงงานที่ศรีสะเกษไม่เสร็จแต่เรามีโรงงานที่ผลิตยางแท่งที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
เราสามารถเนี่ยเข้าไปช่วยได้นะครับ
ช่วยตอนนี้ยังทันไหมคะ
ก็ยังทันครับยังทันเพราะว่าสาม
อืมค่ะจะทำยังไงบ้างคะ
ก็ในเบื้องต้นเลยนะเพราะผมพูดกับกรณีโรงงานเราไว้ก่อนนะสมมติเป็นความเดือดร้อน
ค่ะโรงงานไม่เป็นข้อสองเอาข้อหนึ่งตอนนี้ก่อนเลย
อันนี้เป็นความเดือดร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเมื่อ เขาเสนอทางทางพ่อค้าคนกลางเนี่ยได้ราคาที่ไม่เป็นที่พอใจ ก็ลองดูราคาของทางฝ่ายของทางองค์การสวนยางแต่องค์การสวนยางเราประกาศเป็น เนื้อยางแห้งซึ่งมันจะต้องปรับราคามาเป็นเนื้อยางสดอีกทีนึงแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นนโยบายคือเราเราสามารถที่จะสามารถเข้าไป support ได้เพราะว่าตอนนี้เกษตรกรที่เป็นตัวเกษตรกรจริงๆเนี่ยไม่สามารถขายยางในโครงการของภาครัฐได้เพราะโครงการภาครัฐกำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นสถาบันเกษตรกรเท่านั้นนั่นคือปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งทางองค์การสวนยางเองเนี่ยเราก็เคยเสนอว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นโอเพ่นก็คือหมายถึงว่า ให้รับซื้อเนี่ยนะครับโดยตรงจากภาคของเกษตรกรได้แต่เนื่องจากว่าโครงการเนี่ย มันถูกริเริ่มมาในลักษณะของการพัฒนาสถาบันเราก็เลยไม่สามารถแก้ได้แต่กรณีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับถ้าเจอปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับถ้ามันมีอย่างเงี้ยเราก็ช่วยช่วยได้แบบรวดเร็วที่สุดเนี่ยก็คือเอาลงโรงงานหนึ่งของเราที่ผลิตยางแท่งนะครับยางแท่งเนี่ยเราผลิตโดยใช้ยางก้อนถ้วย ซึ่งต้องเรียนเลยครับว่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราผลิตยางก้อนถ้วย คือผลิตวัตถุดิบโดยตรงเพื่อใช้ในการทำยางแท่งแล้วมีคุณภาพเนี่ยเป็นที่ยอมรับเป็นสากล
โอ้ระดับโลก
เราเหนือกับอินโดเพราะว่าเนี่ยแหละครับเพราะว่าการผลิตยางก้อนถ้วยจากทางภาคอีสานเนี่ยแหละครับ สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ยางเศษยางนะครับจากทางภาคใต้เศษยางคำว่าเศษเนี่ยก็คือเศษจริงๆก็คือยางที่มัน
ไม่ค่อยได้มีคุณภาพนัก
ติดอยู่ที่ปากถ้วยไม่มีคุณภาพแต่ยางก้อนถ้วยนี่มีคุณภาพแล้วเพราะเขาผลิต เพื่อเป็นยางก้อนถ้วยเลยคือยางมันจะอยู่ในถ้วย
คราวนี้คำถามของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะที่ศรีสะเกษหรือว่าจังหวัดอื่นๆในอีสานใต้ในอีสานเราก็จะบอกเลยว่าในเมื่อยางเรามีคุณภาพเนี่ยเราหาที่ขายยางไม่ได้นะท่านผอชนะชัยบอกว่าเดี๋ยวให้ที่นครศรีธรรมราชโรงงานยางแท่งมาช่วย คาดว่านะโดยหลักการทำงานของของของทาง โรงงานยางแท่งเนี่ย จะต้องสั่งการเข้าไปก่อนไหมเขาถึงขึ้นมาที่ศรีสะเกษมารับซื้อยางได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยนะฮะวันนี้ห้ากุมภาพันธ์ชาวบ้านต้องรอเมื่อไหร่โรงงานถึงจะไปที่ศรีสะเกษไปรับซื้อแล้วชาวบ้านต้องเตรียมตัวยังไงไหม
ไม่ไม่ช่วงนี้ช่วงนี้มันพวกกลุ่มผมมันปิดหน้ายางหมดแล้ว
หรือว่ายังไง ไม่มีเหลือแล้ว
ครับแต่ว่าต้นเดือนพฤศจิกาไอ้ต้นเดือนพฤษภาเนี่ย
ไปกรีดหน้า
อีกสามเดือน
อีกสามเดือนเนี่ยต้องให้ขายที่โรงงานให้ได้
อ่า
ว่าต้องซื้อให้ผมให้ได้นะ
นี่คือ
พฤษภานี่คือคำมั่นสัญญานะ
อันนี้ได้ครับ
อ้าวพฤษภาต้อง
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็จะไปข้อสองกันเลยก็คือข้อสองเรื่องของโรงงานจะเปิดเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับ และ ครับผม
ถึงจะทันเดือนพฤษภาที่เราว่า
ครับ
ครับเดี๋ยวผมถามจุดจุดนี้นิดนึงนะครับ
อ่ะ ขออีกนิดหนึ่ง <laughs> ได้ได้
ที่ว่า ท่านบอกว่าที่จะช่วยให้มาช่วยในลักษณะไหนช่วยซื้อในโรงงานหรือช่วยไปช่วยซื้อณจุดตรงตรงไหนนะที่รับ
นี่คือกรณียางแท่งนะ
อ่าอ่า
อืมยางก้นถ้วย
ถ้าถ้าเกิดจะไปช่วยยางก้นถ้วยนี่นะ
ยางก้นถ้วยครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตอนนี้เราไม่มียางจะขายอยู่แล้วเพราะยังไม่ถึงฤดูกรีดยางเรา
ครับอันนี้ต้องพูดไว้ก่อน
เรามาดูก่อนเลยว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยโรงงานที่ว่านี้
ครับ
จะสามารถเปิดได้ไหมแต่ก่อนที่จะไปถึงว่าจะสามารถเปิดได้ต้องถามด้วยว่าที่เปิดไม่ได้ตอนนี้เนี่ยสาเหตุเพราะอะไรชาวบ้านจะได้เข้าใจตรงกันเพราะบางคนก็ลืมไปต่างๆนานานะคะ ไม่มีความชัดเจนเชิญท่านผอชี้แจงก่อนเลยค่ะ
คือโรงงานแห่งนี้นะครับมีการ test run เครื่องแล้วก็มียางการผลิตเป็นตัวยางแท่งเนี่ยจะเห็นว่าเข้าไปโรงงานจะมียางแท่งเนี่ยที่ทดสอบเครื่องเนี่ยผลิตตั้งอยู่
ค่ะ
ก็แสดงว่าทางผู้รับเหมาเองเนี่ยสามารถที่จะทดสอบระบบของเครื่องเนี่ยแล้วก็ผลิตเป็นยางแท่งเนี่ยได้แล้ว แล้วก็ยื่นการส่งมอบเข้ามานะครับนี้ในการส่งมอบเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการตรวจรับการจ้างนะครับแต่งตั้งโดยคณะกรรมการ บอร์ดขององค์การสวนยางแล้วประธานบอร์ดเนี่ยก็เป็นกรรมการตัวกรรมการตรวจรับการจ้างเนี่ยเป็นกรรมการ บอร์ดขององค์การสวนยางแทบทั้งสิ้นนะครับ เมื่อที่ผ่านมาเนี่ยท่านดรสุวัชวีเนี่ยนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการตรวจรับแล้วท่านเป็นบอร์ดขององค์การสวนยางเนี่ย
ค่ะ
ท่านลาออกนะครับเนื่องจากว่าท่านมีภารกิจ ของมหาวิทยาลัยแล้วก็ท่านมีภารกิจที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นท่านก็ลาออกจากบอร์ดขององค์การสวนยางนะครับมีผลทำให้ท่านต้องลาออกจากประธานตรวจรับด้วยนี้ในระเบียบพัสดุเนี่ย มันจะต้องมีประธานตรวจรับแล้วถึงจะสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าประธานตรวจรับไม่มีเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์
ถูก
นี่เราโชคไม่ดีที่ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงทางค่าทาง รัฐมนตรีนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงก็เลยทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะ นำเรื่องเนี่ยเสนอเข้าไปพิจารณาหรือเรื่องการแต่งตั้งได้เพราะว่าพอท่านรัฐมนตรียุทธพงศ์เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยนะครับท่านก็พยายามที่จะเร่งรัดทุกๆอย่างนะครับเราก็ต้องส่งข้อมูลให้ท่านทราบว่า ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำโรงงานมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องอะไรอยู่นะครับก็ได้มีการ ส่งข้อมูลไปจนกระทั่งในที่สุดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภานะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการประชุมบอร์ดขององค์การสวนยางและมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับการจ้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีท่านบอร์ดโสพลดำนุ้ยเนี่ยนะครับเป็นประธานคณะกรรมการตรวจรับการจ้างมีท่านสงกรานต์คำพิสัยเนี่ยเป็นกรรมการ มีท่าน ชัยเกียรติหานสำริดเนี่ยเป็นกรรมการแล้วก็มีตัวแทนที่เป็นรองเลขาธิการของสมาคมยางพาราไทยเนี่ยเข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับได้มีการประสานกับทาง ตัวประธานตรวจรับแล้วก็เป็นภารกิจเร่งด่วนนะครับที่จะต้องดำเนินการในเรื่องการตรวจรับให้ได้เรา
คาดว่าใช้เวลานานแค่ไหนคะในการตรวจรับคะ
ตามแผนของเราเนี่ยนะครับ เรื่องการตรวจรับเนี่ยนะครับน่าจะเสร็จอยู่ภายในเดือนกุมภาพันธ์ถ้าตรวจรับสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีข้อท้วงติงเนี่ยนะครับก็อยู่ในเดือนกุมภาพันธ์เพราะนั้นเนี่ยเดือนมีนาคมเราตั้งไว้ว่าเราจะทำ soft opening นะครับหมายถึงว่าเราตรวจรับเสร็จเราก็ต้อง
ซ้อมเปิดโรงงานอืม
เราก็จะต้องทดสอบการผลิตด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับในระหว่างที่ soft opening เนี่ยเราจะมีการใช้งบเพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงปรุงโรงงานเนี่ยให้ไปสู่ grand opening ให้ได้นะครับเพราะนั้นในช่วง soft opening เนี่ยนะครับเราเนี่ยเรามียางที่เราอยู่ในโครงการที่เห็นอยู่ที่โรงงานเนี่ย
ค่ะค่ะ
อันนั้นเป็นยางที่จะใช้ในการผลิตนะครับซึ่งเราก็จะได้ประโยชน์จากการรับจ้างผลิตยางของโครงการในขณะเดียวกันก็เป็นการทดสอบระบบของเครื่อง เป้าหมายของเราเนี่ยจะเปิด grand opening ให้ทันฤดูเปิดกรีด นะครับในคราวหน้าก็คือเดือนพฤษภาคมต้นเดือนพฤษภาคม
ก็คือพฤษภาคม อืม
อันนี้ที่เมื่อกี้เนี่ยทางพี่น้องเกษตรกรเนี่ยบอกว่าอยากที่จะให้เริ่มเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเราสมมุติเนี่ยผมสมมุติว่าอุบัติเหตุเกิดโรงงานเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการตรวจรับเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งก็ตามเนี่ย
อ่า ตรวจไม่ผ่านต้องไปซ่อมแซม
ยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือผมเองเนี่ยก็อาจจะต้องเปิดจุดรับซื้อนี้
คือ
เพื่อป้อนยางเข้าสู่โรงงานยางแท่งที่ทางใต้ผมเรียนว่าจริงๆเนี่ยในวัสดุที่จะส่งเข้าทางใต้เนี่ยเราก็ไม่ได้ว่ามีเพียงพอต่อกำลังการผลิตนะครับแต่เพียงแต่ว่าการที่เราไม่ได้เข้ามาในทางภาคอีสานเนี่ยก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องค่าขนส่งซึ่งมีระยะทางค่อนข้างไกลนะครับเรื่องนี้ก็คงถูกไปนำพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเราไม่ใช่ไม่เคยเข้ามาซื้อยางในพื้นที่พวกนี้ในอดีตก็เคยเข้ามานะครับ
ค่ะแต่ความจริงภาครัฐเองต้องเข้ามาดูแลนะคะเพราะว่าภาครัฐเองเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้ชาวภาคอีสานเราเนี่ยปลูกยาง
ครับ อันนั้นผมต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
คำว่าภาครัฐเนี่ยนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจมันมีหลายประเภท องค์การสวนยางเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจประเภททำธุรกิจ แล้วแสวงหากำไรนะครับเป็นหน่วยงานที่เมื่อมีกำไรแล้วต้องนำส่งรัฐนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจเนี่ยนะครับอย่างผมเองเนี่ยในฐานะผู้อำนวยการเนี่ยได้มาจากการสรรหาเนี่ยเป้าหมายของผมเนี่ยถูกกำหนดไว้ให้ทำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อาร์ โอ เอ หรือ Return on Asset เนี่ยนะครับจากผลกำไรเนี่ยถึง
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นว่าถ้าเกิดที่ไหนต้นทุนสูงในการมาขนรับยางผมก็มาขนไม่ได้หรือว่าผมต้องเลือกที่ต้นทุนต่ำกว่าไว้ก่อน
นั่นหมายถึงว่า คือไม่ใช่ครับคือวิธีการบริหารจัดการเนี่ยผมยังนอกจากต้องคำนึงถึงตัวเป้าหมายของตัวโครงการไอตัวหน่วยงานแล้วเนี่ยนะครับผมยังต้องคำนึงถึงความเป็นรัฐวิสาหกิจที่ต้องมีสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมนะครับทีนี้เรื่องนี้ผมต้องให้เข้าใจตรงนี้แต่นี่มันมีหน่วยงานอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกหน่วยงานส่งเสริมและสนับสนุนก็คือ
นะคะ คือคือหน่วยงานไหนคะขออนุญาตค่ะ
ก็คือหน่วยงานยางนี่ก็คือสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง
อ๋อวันนี้เราไม่ได้เชิญมาด้วยเสียดาย
ครับอันนั้นเป็นหน่วยงานประเภทสนับสนุนครับ
ลองต่อโทรศัพท์ติดต่อมาหน่อยได้ไหมฮะ อืมสำนักงานสงเคราะห์กองทุนสวนยาง
เมื่อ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 ปีที่แล้วจะมีสองหน่วยงาน
สปยสปย
อืมอืม
มันทำงานซ้ำซ้อนกัน
ฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะถ้าเป็นหน่วยงานดังกล่าวนี้ก็คือจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนได้สะดวกกว่า
ใช่
ง่ายกว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยประสานร่วมกับเรา
อืมค่ะ ได้ได้ดีงั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยที่พี่น้องชาวศรีสะเกษเรามาเนี่ยได้ยินที่ท่านผอชนะชัยบอกแล้วนะพฤษภาคมนี้นะฮะหน้ายางเราน่าจะเปิดได้ถ้าไม่ติดขัดจริงๆเพราะตอนนี้คนตรวจรับงานมีแล้วนะฮะใช้เวลาสามเดือนแต่พฤศจิกาถึงกุมภาเนี่ยตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะสบายใจขึ้นไหมคะหรือว่ามีข้อสงสัยอยากจะเสนอแนะยังไงเพิ่มเติมเชิญเลยค่ะสองท่าน
ครับ
ก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ว่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เพื่อความสบายใจของพี่น้อง ชาวสวนยางจากจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
ค่ะ
คือเงื่อนไขต่างๆที่ผ่านมานะครับ กรณี ได้ขายไม่ได้ขายอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณปลายนะครับปลายเมษา ชาวสวนยางส่วนส่วนที่ปลูกก่อนก็จะเปิดก่อนแล้ว ส่วนหลังก็จะเปิดมาประมาณพฤษภานี้ ฝากเรียนฝากท่านนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วนี่ก็เน้นเรื่องเปิดโรงงานนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยทาง เกษตรกรและเงื่อนไขต่างๆนะครับ เงื่อนไขต่างๆที่ต้อง ให้เกษตรกรปฏิบัติเพื่อให้ให้ถูกต้องตามเงื่อนไขของทางโรงงาน เพราะนั้นเนี่ยจะไม่ได้ขายเหมือนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆ อาจจะเป็นรวมกลุ่มรายย่อยรายใหญ่รายต่างๆ เล็กๆอย่างนี้เพื่อเป็นการให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ เรียนฝากแค่นี้ครับ
อ๋อ ก็เราเป็นห่วงด้วยว่าถ้าเกิดเปิดโรงงานในเดือนพฤษภาคมถ้าชาวบ้านเขาไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่ม นะคะจะมีสิทธิ์ไปขายยางให้กับโรงงานท่านผอชนะชัยได้ไหมคะหรือต้องไปหาวิธีรวมกลุ่มกันมาก่อน
คือคือองค์การสวนยางขณะนี้มีสองบทบาท
ค่ะ
บทบาทที่หนึ่งเนี่ยเป็นหน่วยงานปฏิบัติเรื่องการรับซื้อยางของโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางของรัฐบาลนั่นนั่นบทหนึ่งบทบาทอีกบทบาทหนึ่งคือองค์การสวนยางก็มีธุรกิจผลิตยางแท่งซึ่งต้องใช้วัตถุดิบก็คือยางก้อนถ้วยนี้อยู่แล้วมีมีในตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมถึงได้เรียนไงว่าที่บอกว่าพฤษภาเนี่ยรับได้ไหมได้เพราะว่าถึงแม้ว่าโรงงานจะเปิดไม่ได้ผมก็ซื้อส่งเข้าที่โรงงานที่นครศรีธรรมราชได้ผมถึงได้เรียนไงว่าปัญหาเนี้ยนะครับถ้ามามาถึงผมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าผมไม่นิ่งดูดายแน่นะครับ
นี่ทีหลังรีบร้องเรียนเลยนะคะแล้วรีบมาสถานีประชาชนเลยจะได้ติดต่อเชิญค่ะท่านนี้ก่อนทีละท่าน
ครับ เดี๋ยว เอ่อผมอยากให้ ท่านนี่ออกนโยบายว่าให้ประชาชนนี่ไปสมัคร ใช้สิทธิ์นี่บัตรประชาชนกับ เอ่อกับจำนวนไร่เนี่ยของเกษตรกรจริงๆนะฮะคือให้ทางรัฐเนี่ยออกเป็นสิทธิ์เป็นเกษตรกรจริงๆเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ได้ไหมครับ
อ๋อเรากันไว้ก่อน
คือเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางแต่นี่ผมมีอยู่นิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้นั่งคุยกันกับทางเกษตรกร
ค่ะ
คือตัวผมเนี่ยผมเขียนไว้ในแผนงานของผมซึ่งเป็นแผนที่ผมเองเนี่ยจะต้องนำเสนอบอร์ดนะครับเป็นส่วนที่เราต้องปฏิบัติ
ว่า
คือผมเองก็มองโรงงานแห่งนี้มันเป็นโรงงานที่รัฐบาลเนี่ยให้เงิน องค์การสวนยางมาสร้าง เพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นสมบัติโดยส่วนรวม นะครับแต่วิธีการทำให้สมบัติส่วนรวมนี้มันเกิดประโยชน์นะครับต่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งมันก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวการบริหารงานขององค์การสวนยางเองด้วยเนี่ยนะครับ คือโรงงานเราเวลาเราสร้างแล้วเนี่ยต้องมีวัตถุดิบป้อน ขณะนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมบินไปจีนเนี่ยคุยกับทางจีนที่ชิงเต่าก็ดีหรือที่ทางกวางโจวก็ดีเนี่ย หลายแห่งเนี่ยต้องการทำ contract กับเราเพราะเราเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเขาเขาเชื่อในเครดิตของความเป็นภาครัฐ
ค่ะ อืมเชื่อมั่นอืม
นะฮะ เขาก็ลุ้นอยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะดำเนินการเปิดได้เมื่อไหร่ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาต้องการทำเป็น contract
ค่ะ
เราเองเนี่ยเราก็ต้องการมี contract กับภาคของเกษตรกรเหมือนกันนะ
แล้วมีวิธีการยังไงที่จะทำให้ได้สัญญามาจากเกษตรกรว่าตกลงจะซื้อจะขายยางให้องค์การสวนยางนะ
เนี่ยคือตรงนี้ผมแต่ก่อนเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยผมคิดโครงการเนี่ยผมก็ให้เจ้าหน้าที่ไปวิเคราะห์ที่ว่าทำได้ไหมก็คือเรียกว่า
ทำได้ไหมคะ
profit sharing นะครับก็คือถ้าโรงงานนี้มีกำไรเนี่ยเอากำไรเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมา
ค่ะ
sharing กับให้กับหรือส่วนแบ่งให้กับทางเกษตรกรได้ไหมปรากฏว่าในทาง
มาแบ่งกันให้กับเกษตรกร ปฏิบัติ
กฎหมายทำไม่ได้บอกทำไม่ได้ก็ตั้งเป็น
อืม
incentive แล้วกันเพราะว่าในแง่ของการเขาเรียกอะไรค่าใช้จ่ายในการจัดหายางเราสามารถตั้งเป็นต้นทุนได้นะครับก็ตั้งเป็นลักษณะอย่างนั้น
ให้ ค่ะ แล้วได้ไหมคะ
ก็จะได้ครับได้วิธีการเนี่ยนะครับเราต้องการให้เกษตรกรเนี่ยเขามีความผูกพันในการส่งให้เรา นะแล้วเขาทำได้มากองค์กรได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งก็ควรจะกลับไปหาเกษตรกร
เขาก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น
ก็เป็นเหมือนอ่า คือมีผลกำไรที่เกิดขึ้นจากการธุรกิจกำไรขององค์การสวนยางในการบริหารโรงงานนี้เอง
ค่ะ จะเริ่มทำเมื่อไหร่คะ
ทำทันทีครับเพราะตอนนี้ในโครงการเนี่ยผมเสนออยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่หลักการเนี่ยนะครับก็กำลังให้ทางงานนิติการแล้วก็ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปทำภาครายละเอียดของการปฏิบัติเพราะว่าสูตรมันง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขั้นตอน
สูตรมันง่ายๆก็คือถ้าเกษตรกรรายหนึ่งเนี่ยส่งยางมาให้เราทั้งปีสมมติว่าพันกิโลทั้งปีในยางเราซื้อกับเกษตรกรทั้งหมดล้านกิโลก็พันส่วนล้านนะครับแล้วก็คูณ ตัวเลขที่เราเรียกว่าเป็น incentive เนี่ยให้ ตัวนี้มันจะคืนกลับไปที่ประชาชนเนี่ยได้
ท่านผอชนะชัยพูดซะชาวสวนยางอยากจะสมัครเป็นสมาชิกกันให้หมดเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ครับครับ
อ่ะ สั้นๆเชิญค่ะ
เอ่อ
ครับผม
เอ่อครับ
เอาทีละทีละท่าน
ครับ
ครับ
แม่พอคำตอบถูกใจนี่ถามกันใหญ่ให้เวลาอีกสามนาทีนะเดี๋ยวจะไปเรื่องอื่นด้วยเชิญค่ะ
นี่ ไอ้ ครับผมยางยางที่ศรีสะเกษทำไมไม่ผลิตที่โรงงานของเราล่ะครับเพราะโรงงานผมอยากดูว่าเครื่องเราจะผลิตได้ไหมเพราะโรงงานโรงนี้สร้างมารองรับ ผลผลิตของเราเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตัน
นี่นี่เดี๋ยวก่อนนี่คือเราสงสัยว่าทำไมไม่ผลิตใช่ไหม
ครับผม
แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดใช่ไหมฮะท่าน
แล้วมันตรงตรงนั้นมันมี
คือ
นี่ไง
ก็มันอยู่ในคำถามของเขา
เอ่อมันมีค่าค่าผลิตใช่ไหมจากรัฐบาลหกบาทเก้าสิบตังค์
เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลา
อ่า
ได้ได้
คือจริงๆเนี่ยยางโครงการเนี่ยองค์การสวนยางโดยโรงงานแห่งเนี้ยเราจะรับจ้างผลิตกิโลละหกบาทเก้าสิบนะครับ
เก้าสิบตังค์
ค่ะ
เราอยากผลิตมากเลยนะครับแต่ขณะนี้นะครับโรงงานที่มันดีเลย์มากับปริมาณยางที่เรารับซื้อของโครงการเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยครับยางที่เราส่งไปแปรรูปที่อื่นยังไงเนี่ยครับยางจะมีเหลือพอที่จะส่งป่งเข้าป้อนที่โรงงานนี้แน่นอนนี่ปัญหาเนี่ยทำไมเราต้องส่ง ก็เพราะว่ายางเนี่ยมัน มันเวลามันล้นออกจากที่จัดเก็บเนี่ยตามระเบียบของคณะกรรมการบริหารโครงการในเรื่องการเก็บรักษายางเนี่ย
อืม
เขาห้ามไปกองไว้นอกเหนือออกจากสถานที่
อ๋อเหรอคะ
ซึ่งขณะนี้มันมันล้นออกมาแล้วเราเอาผ้าใบคลุมไว้นะครับ
อ๋อก็เลยเป็นคำตอบให้ชาวบ้านรู้ว่าทำไมต้องเอายางไปไปผลิตที่อื่น
มันเลยไม่ได้เราต้องเอายางส่วนเกินเนี่ยออกไปก่อน ครับ
อ๋อเราเพิ่มขนาดของที่เก็บยางไม่ได้ใช่
ที่ที่
ไม่ได้ครับ
ไหม
ที่กลุ่มผมไม่อยากให้ย้ายในกลุ่มเกษตรกรไม่อยากให้ย้ายเพราะอยากให้ทดลองโรงงานของเราไง
จ้ะ
ถ้าแค่หกพันตันเนี่ยไม่ผ่านอีกสองหมื่นห้าพันตันคุณจะผ่านไหมโรงงานจะมีปัญหาอะไรไหมผมอยากให้ทดลองเครื่องเดินตัวนี้หกพันตันนี่ให้ได้
อ๋อ
ก่อนจะถึงฤดูกาลหน้าประมาณโรงงานนี้รับเท่าไหร่สองหมื่นห้าพันตัน
โอ้โหคือคือคือเราคง
โดยศักยภาพของเครื่องจักร
เราคงไม่ต้องใช้ปริมาณยางมากขนาดนั้นในการทดสอบนะครับ
ครับ
อืม
เราใช้ถ้าเราใช้มากขนาดนั้นความเสียหายมันจะสูงจริงๆเนี่ยคือยางเนี่ยนะครับจริงๆเราหลักในการทดสอบของเราเนี่ยนะครับหลังจากที่เราทำ soft opening เนี่ย
ซ้อม
คือเราเนี่ยจะต้อง run ลองต้อง
ซ้อมผลิต
test run สามกะให้ได้
อ๋อทำงานจริงเหมือนทำงานจริง
คือจริงๆทำงานจริงเราทำงานกะสองกะก็ได้แต่เราต้อง
เวลาเดินเครื่องยังไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะ
test สามกะเพื่อดูว่าใช่ให้ดูว่ามัน
ให้หนักกว่า
load มันเท่าไหร่
อ่ะดีค่ะนี่คือประเด็นสำคัญนะฮะท่านผู้ชมคือก่อนหน้านี้ที่พี่น้องชาวศรีสะเกษไม่สบายใจเพราะเราไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน
นะครับ
ครับ
ไม่มีใครบอกเราได้ชัดขนาดท่านผอชนะชัยนะเราก็เก็บความสงสัยว่าเอ๊ะมันยังไงไม่เปิดสักทีติดขัดอะไรแต่ถ้าได้ยินอย่างนี้แล้วนะก็ตรงกันข้อมูลตรงกันคราวนี้ก็มานับถอยหลังเลยนะคะเอาใจช่วยนะเอาช่วยคณะกรรมการตรวจรับว่าถ้าภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์สามารถตรวจรับได้เรียบร้อยดีก็ถือว่า เราดีใจโชคดีของเรานะแต่ถ้าหากแม้ว่าติดขัดจริงๆก็ขอให้แก้ไขให้ปรับอะไรกันให้เสร็จก่อน สามสิบ เมษายนเนาะ
ครับผม
ครับอย่างนี้ได้ไหมครับคือเพื่อความ
ถ้า ถ้าถ้าสามสิบไม่เมษานี่สามสิบเมษานี่ถ้าไม่โรงงานไม่ได้เคลื่อนไหวกลุ่มผมจะเคลื่อนไหวประมาณห้าจังหวัด
ไม่มีปัญหาท่านผอก็จะเคลื่อนไหวแผนสองรอรับ
คือ คือผมผมผมเรียนอย่างนี้เลยเพื่อความสบายใจเนี่ยนะครับถ้าเข้าเว็บไซต์เนี่ยผมจะประกาศความเคลื่อนไหว
ครับ
ในความคืบหน้าของตรงนี้ที่เว็บไซต์ขององค์การสวนยางอันที่หนึ่ง
อ๋อ
อันที่สองเนี่ยนะครับผมจะให้ทางผอ.โรงงานคุณสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
เขาขึ้นสถานะของการดำเนินงานไว้ที่โรงงานเพื่อทางเกษตรกรเข้าไปดูเออจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
อืมตรวจรับเสร็จหรือยัง
ใช่ใช่ครับ
ซ้อมซ้อมผลิตหรือยัง
ฮะแต่สุดท้ายเนี่ยถึงว่าโรงงานเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงผมมีแผนสองไว้ให้ครับ
นะ ค่ะ ได้คือถ้าจะเคลื่อนไหวอะไรก็ปรึกษากันก่อนสักนิดนะ
ครับผม
ก็คือมาบอกเราจะได้หาวิธีแก้ไขปัญหาให้เพราะว่าเราเองก็ห่วงพี่น้องชาวศรีสะเกษนะคือต้องบอกเลยว่าพื้นที่จังหวัดไหนมีปัญหาเราก็ห่วงพื้นที่นั้นเป็นพิเศษแต่ว่าก็ต้องฝากความหวังกับทางกรรมการตรวจรับกับทางท่านผอชนะชัยช่วยดูแลด้วย
ครับ
นะคะเพราะว่าพี่น้องชาวศรีสะเกษเราก็ลำบากจริงๆนะคะเลิกปลูกกระเทียมมาปลูกยางนี่ก็เห็นใจกันหน่อยนะคะ
ครับผม
นะปลูกกระเทียมด้วยนะคะกระเทียมที่นี่ดีมากหอมแดงที่นี่ดีมากเหลือพื้นที่ไว้ด้วยเอาละค่ะขอบคุณผอชนะชัยแล้วก็ตัวแทนทั้งสองท่านอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะพื้นที่จังหวัดไหนมีปัญหาอีกก็แจ้งเข้ามาได้ไม่ใช่แค่เรื่องยางอย่างเดียวนะเรื่องอื่นๆกันค่ะในช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามนะคะเรื่องราวของกรณีความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ ดี ซี เอช แอล นะคะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เสียหายกรณีแชร์น้ำมันหอมระเหยบริษัทดิจิทัลคลาวด์โฮลดิ้งจำกัดเดินทางไปยื่นหนังสือร้องทุกข์ที่รัฐสภาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการโดยด่วนค่ะเราจะไปติดตามรายงานได้ช่วงหน้าค่ะ
เขาเจอฉลามวาฬครับ ตอนนี้ต้องรีบต้องรีบแต่งตัว